โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ
โอเคครับวันนี้ผมก็จะมา
ตอนนี้ผมก็จะมา
เล่น
ทำ
เล่นเบสวานะครับ
เล่น bedwar นะครับ
เล่นเบสวากับเพื่อนนะครับ
ใช่ครับผมก็
กับน้องนะครับง่ายๆเลยนะครับ เล่นกับน้องนะครับ
อ่า
โอเคนะครับ
พวกเราก็อัดคลิปพร้อมกันนะครับ
พร้อมกันเลยนะครับ
อ่า
ก็โอเคนะ
ผมก็จะมาทำการเล่นกับพี่ด้วยนะครับ
นี่นะครับ โอเค
โอเค
เตรียมตัวกดพร้อมกันนะ
อย่าเพิ่งยังไม่มา
อืมยังไม่มาเหมือนกันเลย
<coughs> สักครู่
รอสักครู่นะครับ ขอตัดคลิปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ
รอสัก เหมือนกันนะครับ
นี่อยู่นี่กระโดดอยู่
นี่นี่นะครับ ผมก็ทำการเข้าใน
นี่ครับชื่อของเขา
bedwar นะครับ นี่ก็คือพี่ผม อ่ะ
ไปเข้าไปเล่นเซิร์ฟกัน ไปเดียวไปเดียวไปเดียวอย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเราหันมาค่อยได้อะ
โอเคไป
ไป
โอเคไปกันเลยเฮ้ยมีห้อง loading มีห้อง
ไปกันเลย
loading เร็วมาเร็ว มีห้องกำลังโหลด
อุ้ย
มีห้องกำลังโหลด
อืม
มีห้องกำลังโหลด อย่าบังกันสิวะ
รอสักครู่นะโอ้ย ฝุ่นเข้าตานะครับผม
อือบัง บัง บัง โอเค เข้าไปเลย
นะครับผมก็ได้ทำการเข้าไปใน
อ้าว ผมทำการเข้าไปแล้ว
คุณอยู่ทีมอะไรครับ นี่ครับ
ไหนอยู่ไหน
ในในนี่นี่หมอบอยู่
อีกาอยู่ทีมสีชมพู คุณอยู่ทีมสีชมพู
คุณอยู่ทีมสีน้ำเอ้ย สีไอ้ไม่รู้อ่ะมันเป็นสีขาว
สีขาวเหรอ สีขาวเหรอ อ่ะ มันก็เริ่มแล้วอ่ะ
เออ
มันเริ่มเป็นทีมคนละทีมเลยอ่ะ
คนละอันคนละคนคนละทีมเออ
มันคนละทีมด้วยอ่ะ โอ้โห นี่ไง เพียบเลย เพียบเลย
อืมเพียบเลยนะครับอืม เยอะน่าดูเลย นะครับ เก็บเก็บซื้อ
เก็บเก็บเก็บจะซื้อธนู
ซื้อของซื้อของก่อน
ซื้อธนูไปยิง ไปยิงพี่ผม
ซื้อธนูได้ด้วยอ้าว
อ้าวอ้าว
ไม่บอกไม่รู้
อ้าวซื้อธนูยังไม่ยังไม่ยังไม่ครบเนาะ
ยังไม่พออืม จึ๊บนะครับเก็บตังค์
โอ้ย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 
จึ๊บเก็บตังค์ จึ๊บอือหืออุ้ย
เฮ้ยทำไมอยู่ดีๆหิวโคตรไวเลยแบบไวมาก
จึ๊บ ผมยังไม่หิวเลยนะครับ
งั้นเออ ซื้อดาบก่อนนะ อ่าดาบ
อืมผมก็จะซื้อดาบก่อนนะครับ
ซื้อไม่ได้อะเอ้ยซื้อได้แหละแต่จะเอาดาบที่มันแบบแรงๆ อย่างเงี้ย อ่า
อ่าผมก็เจอดาบแรงๆแล้วนะครับ
แล้วก็ซื้อบล็อกดีกว่า
ผมจะเอาไป
เดี๋ยวมาตรงกลางเปล่า
ไหนไหนอุ้ยเสร็จมาฝากเกือบตกนะครับเอาเป้านะครับมาได้ได้
มาตรงกลางแล้วก็สู้กันเปล่า
อ๋อผมต้องซื้อบล็อก
มาตรงกลางแล้วก็สู้กันเปล่าตัวตัว
เอาครับเอาเอา ผมก็ต้องซื้อบล็อกเพิ่มก่อนนะครับคุณรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็
ไม่ต้องห่วง
เพิ่มเพิ่มเพิ่มบล็อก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 เพิ่ม เพิ่มถึงหกสิบสี่เลยนะครับ
ไปตรงกลางเลยนะมา
โอเคนะครับ
มาผมมาตรงกลางแล้วนะ
ใช่ครับ ผมจะมาตรงกลางนะครับผม นี่ต่อบล็อกก่อน
ผมอยู่ผมผมอยู่ทีมไอ้นั่น
สี
เกรกเอออะไรวะ
สีเออสี สีเทาอืม
อ่าสีเทา
ผมอยู่ที่ผมอยู่ทีมสีม่วงนะครับ พูดอย่างกับ
<laughs> อุ้ยเอ้า
พูดอย่างกับภาษาอีสานอ่ะโอ้ย
ผมอยู่
โอ้ย โอ้
โอ้ยผมอยู่ที่
ขออภัยที่ผมพูดอีสานนะครับผมไม่ใช่คนอีสานนะครับแต่ผมพูดผิดนะครับ
ผมอยู่ที่
โอ้ยแสบตามากตอนนี้นะครับ
โอ้โห ตลกมากเลยครับ
ตอนนี้ฝุ่นเข้าตาผมเยอะมากเลยนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
อืม โอ้ย เจ็บ แต่มันก็ไม่เจ็บขั้นรุนแรงนะครับ
<laughs> ก็ใช่ไง
ไม่เจ็บขั้นรุนแรง ไม่ไม่รู้
มันก็ไม่เจ็บเข้าโรงพยาบาลหรอก
ไม่ถึงเข้าโรงพยาบาลนะครับ
ก็ใช่ไงอ้าวหวัดดีพวก เฮ้ย
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยไอที่วางบล็อกอยู่เนี่ย
อ้าว
นี่ครับผม
อ้าว
อ้าว
อ้าวเจอกันแล้วเอาเด้
มีดาบเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีนะเว้ย
ไม่ไม่ใช้ดาบไม่ใช้ดาบไม่ใช้ดาบ
ใช้อะไร
ใช้เปล่า <laughs> ใช้มือเปล่า
อ้าวจัดให้
อืม
จัดให้เลยเพื่อน
อุ้ยอุ้ยเกือบตก
ก็ถ้าผมเล่นไม่เก่งก็ขออภัยด้วยนะครับ
หัวอุ้ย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 
เอาได้อุ้ย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาเอาเอาไปดิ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 
อ้าวตายว่ะ อะไรเนี่ยผมตายตั้งนานแล้วนะ
ไปดิไปดิอุ้ยสัตว์อุ้ยตายเลยครับก็ขออภัย คำหยาบด้วยผมเผลอไปหลุดปากนะครับอุ้ย อ้าวไหนๆเราก็อยู่ไอ้นั่นนะครับอยู่ตรงข้ามกันนะครับ
อ้าว
ก็
ตกเฉยเลย อ้าว มันออกให้อ่ะ
นี่ซื้อธนูเอ้า
อีกก็มันออกให้อ่ะ
ออกแล้วครับ อ๋อ
เออ
ว่าผมก็จะกระโดดฆ่าตัวตาย ไม่รู้นะครับว่ามัน เออผมขอตัดคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคนะครับ โอเคนะครับพี่ผมก็ได้บอกกับผมว่าเขาง่วงนอนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเล่นเลยครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยกับพี่อีกครั้งนะครับเผื่อพี่เปลี่ยนใจ อ่าพี่ผมก็ได้บอกว่า ง่วงนอนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการเอ่อเคาะห้อง เคาะห้องที่มันว่างๆก่อนนะครับ ต้องหาก่อน พวกนี้แหละต้องหา โอ้ อืมต้องรอก่อนนะ บังอยู่นั่นแหละ แล้วก็กระเด็นมั้ง <coughs> <coughs> กดแหลกทุกห้อง เดี๋ยวขอ ขอ หยุดคลิปก่อนนะ อ่านะครับ ผมก็ได้ทำการเข้ามาในห้องแล้วนะครับ โอเค ก็ถ้าเสียงผมเบาก็ขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ง่วงนอน นี่พูดจริงๆเลยเพราะว่า เพราะว่า เออนี่ครับดูเวลา ไป เอ้ยเที่ยงคืนยี่สิบหกนาที อ่า ก็ป่านนี้แหละ ผม ผมก็ง่วงนะครับ อืม โอเค ได้เข้ามาแล้ว ไม่ อ้าว อันนี้แบบไม่นั่นนี่หว่า อันนี้ อือหือ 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 ปึ๊บ ปึ๊บ อืมก็ผมก็ไม่ซื้ออะไรมาก แค่จะมาซื้อบล็อกเหมือนเดิมแหละ โอเค <coughs> โอเคนะครับ ผมก็ ทำการซื้อบล็อกเหมือนเดิม โอเค อ้าวเพิ่มเองได้เฉยอ๋อ โอเค ขออันนึง <laughs> โอเค ขออีกอันนึง ขอเยอะๆเลย โอเค ทำการซื้ออันนี้มา โอเค เป็นการรักษาความปลอดภัย ปลอดภัยไม่ใช่ปลอดภัย โอเคนะครับ โอเค อือฮึ อืมแป๊บนึงนะครับ ขอดูอะไรสักอย่างก่อนนะ อ่าไม่ใช่ ไม่มีเนี่ย โอเค โอเคนะครับ ก็ทำการต่อบล็อกไปตรงกลางนะครับ
บุกฐานมัน
โอเคนะครับทำการบุกฐาน มัน โอเคนะครับ โอเค ก็ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัย มันด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ โอเค ปึ๊บ จึ๊บ อ่า เราต้องดูก่อนว่า มีใครอยู่หรือเปล่า ปึ๊บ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  ถามว่าผมทำอะไร ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ แค่จะขึ้นไปสูงๆเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาไอ้นั่นโจมตีผมได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปโจมตีแหละไม่ต้องห่วงนะครับ โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ อืม โอเค โอเคนะครับ โอเค ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ผมว่าลงดีกว่าเว้ย อ้าว มันจะบุกฐานกันนี่หว่า เอาไอ้ที่ขุดดินออกมาดีกว่า โอเคนะครับ เอา เอาอะไรอ่ะ เอาแหลกเฉยเลย อะไรอ่ะ cheating โดนไล่เหรอ โดนไล่เฉยเลย โอ้โห กำลังจะเล่นเลย โอเคนะครับ ก็ ขออภัยจริงๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ง่วงมาก โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ